ครับ สวัสดีครับ สวัสดีมื้อนี้กลับมาเจอกันค่ำนะครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็จะเป็นเมนูเร่งด่วนครับ ไก่ใต้น้ำ เมนูสำหรับคนไกลบ้านนะครับนี่ มาอยู่กรุงเทพ หลังเลิกงานมาก็ ประมาณนี้แหละครับ อาจจะ เผ็ดไปจักหน่อย ครับ อันนี้ก็เป็นไก่บ้าน เราได้สับ เราได้เตรียมไว้แล้ว เราจะมีเครื่อง มีตะไคร้ กะเพรา มี พริกแห้ง กระเทียม หัวหอม เราจะมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำครับ ไก่บ้านยังดีนะ สับเรียบร้อย ครับ นี่เราก็เอาเครื่องมาตำนะครับบัดนี้ ตำบ่ต้องละเอียดจนเหมือนพริกแกงนะครับ ตำแค่หยาบๆ เห็นโปรตีนไว้ ครับ อันนี้ก็พริกที่เราได้โขลกไว้แล้วครับบ่ต้องละเอียด ให้มันเหมือนพริกแกงปานใด เราจะโขลกกันหยาบๆ นี่เราก็สิไปหมักใส่ไก่นะครับ ครับ อันนี้ไก่เราก็ล้างแล้วเราก็เอาลงหม้อนะครับ จะมาใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้ หัวหอมที่เราบุบไว้ครับ ใส่ลงไป น้ำมันหอย แล้วแต่ชอบเลยครับ ซอสฝาเขียวไม่มี
ไม่มี เอาฝาเหลืองไปแทน
ฝาเขียวไม่มีจบครับ ไม่มี ผงปรุงรส ชูรส ใส่เข้าไปหมักเสียบไปเลยก็ใส่เข้าไป นี่ครับ เทียมดองครับ ใส่น้ำมานำ ครับแล้วก็ซอสฝาเขียวนี่นะครับ มันได้ไล่ไปซื้อลงมาแล้วครับ ไล่ไปซื้อมา ใส่เข้าไป ใส่หลายแซ่บหลาย ขาดบ่ได้เลยครับ คนบัด ขอปลาร้านะจังหน่อย ขาดบ่ได้ได้ปลาร้า ไก่ใต้น้ำ อีสาน แซ่บๆใส่น้ำปลาร้าจังน้อย อันนี้ของหยังบ่ต้องโฆษณาเขาดอก
ของสารคาม
เขาบ่ได้ให้เงินเรา ใส่เข้าไปครับ ใบมะกรูดครับ ฉีกจักหน่อย พอคนให้มันเข้ากันครับ แล้วเราสิบ่ได้เปิด เปิดที่ทีเดียว ครับนี่เราก็ ตั้งเตาแล้วครับ เอาเอาเอาน้ำปิดครับ สักสองน้ำมาพอครับ ให้น้ำนี้มันเดือดสักสองทีก็พอ นี่ครับไก่บ้านเรา รสชาติแซ่บเลยครับ ผมได้ข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยแซ่บเลย กินข้าวสวยก็ได้ แต่มื้อนี้เรามีนี่แบบ นะครับแนวแก้เมื่อย
Oh no!
ไก่นี่มันบ่เหนียวนะครับไก่บ้านเลย มันเป็นไก่นุ่ม เนื้อพลอยเลย มาเลยพี่น้องเลย กับแก้มครับ บ่มีข้าว ไม่ได้ข้าวเหนียวร้อนกัน แซ่บครับ บ่ได้กินผู้เดียวนะครับเนี่ยข้างหลังก็สามสี่คนครับเขาเจ้าบ่กล้าเข้ากล้อง เจ้ารักอายเขาครับ นัวครับ มันจะเป็นเครื่องในมันครับ กลิ่นมัน บ้านเขาก็จะเอื้อนไตมัน ภาษากลางจะเอื้อนกลืน ครับ ครับก็ขอขอบคุณครับสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งครับ มาชมมาเยี่ยมมายามกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับ